ผักอันนี้พี่น้องผู้ใดเคยกิน น้ำลายแตกแห้ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนค่ะมาค่ะพี่น้องคะวันนี้พามากินตำบักหุ่งพี่น้องป้าผัก ใส่เบิ้งผักอันนี้ ผักอันนี้พี่น้องผู้ใดเคยกิน ย่ามมันเขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้วหน้า แล้วบ่ไม่เฟี้ยงว่าไม่หยังหรอกพี่น้องเป็น ขี้ดินแห้งย่ามหาเขียดพระเจ้าค่ะเออมันสิมีผักอันนี้เกิด เออแล้วมีหญ้าขึ้นแล้วก็มีผักอันนี้เกิดอยู่น้ำหน้าเฮาน่ะ ผักอิหยังวะ ผักหยังเดี๋ยวคิดออกสิเว้าเด้อพี่น้องเด้อซิมดูก่อนน้ำลายแตกแห้ง อืม อืม มึงจะบอกฮุง ตำเผ็ดๆ หอยแครง หอยไม่แข็งเลยเว้นแข็งเองว่ะ คนยังสั่ง แซ่บค่ะเนี่ย กิมจิ ไขมันเท่ากับสมพักอืม อืม ที่บ้านเขาจะกินมันกินบ่เป็น มีเห็นแต่อันยาลำเหล่าไม่หมู เลี้ยงหมูนะตะเกีย อืม เหล่าไม่หมูกิน มันว่าลวกกินกับป่นก็เป็นตาแซ่บเนี่ย ผักนางไอ มันแบบ <laughs> ผักนางวะ มันหนูจักซื้ออยู่ได้พี่น้องมันลืมคิดบ่ออกแหม คันมันรีหูมันถอดได้ปานนี้เสียแล้วพี่น้อง <laughs> มันถอดบ่ได้ซื่อๆจังว่า วายคนหยังไม่ขี้ลืมคัก คือหาเส้นบักหุ่งกันพี่น้องเออมันใส่มันต่ำลายอยู่เด้มันจะเอ้ย พี่ละอืม พี่นะ โอ้แซ่บแห้งตำบักหุ่ง สั่นใส่ได้ไหม แหวนแต่งงานเอาแมวซื้อให้ ก็เฮ็ดเสียมาแล้วพี่น้อง สายแขนก็เสียมาแล้ว <laughs> ความลืมของเพิ่นนี่แหละ อืม หลงหม่อง ขี้ลืมไหม ว่าคันรีหูมันถอดได้มันเสียแล้วบ่ยังแล้วว่ะ บักหุ่งกรอบค่ะค่ะพี่น้อง เป็นส่วนเส้นหมู กรอบ Facebook นะคะพี่น้องค่ะ อืม ระบบเขาจัดการไม่ค่ะ ช่วงนี้ เขาแบบคล้ายๆกับเพจหมุนเวียนนะนะ กระจายไปช่องต่างๆ ให้มียอดวิวเท่าเทียมกันนะนะ อืม ตั้งกล้องเบี้ยว ลืมเบอร์ เผาแห้ง นะคะ บางคนเคยได้วิวหลายๆ อืม ก็ได้หน่อย อืม คนกดไลค์เคยหลายๆก็ได้หน่อย ก็ต้องตกใจค่ะ เป็นที่ระบบเขา เขาจัดการไม่ค่ะ อืม เพื่อว่า เพื่อว่าให้มันทั่วถึงนะ อืม จากทุกคนเคยได้ผู้เดียวสิเขาก็จัดการไปผู้อื่นได้นำเด้ อืม แต่ว่าถ้าเราทำยังไงล่ะ ก็คือเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ เคยทำคลิปยังไง ทำดีแบบใดก็เฮ็ดดีแบบเก่าค่ะ นี่เป็นลดประสิทธิภาพของเจ้าของว่าซั่นเด้ <laughs> มันก็มันกระท้อเนี่ยเป็นธรรมดานะคะพี่น้องค่ะ อืม นั่นล่ะ ลองท้อพี่น้อง ให้ไปโลดนะคะ ให้ไปเรื่อยๆนั่นละ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ผู้เฮ็ดเก่าผู้เฮ็ดใหม่ เห็นแล้วคนจมนะ เท่าที่สังเกตมาก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวฮอดรอบเฮามันก็สิคืนมาของวันน่ะ ก่อนที่เขาสิจัดระบบใหม่นี่ก็คือ ยอดวิวเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเลี้ยวอ่ะ คลิปห้าล้านสิบล้าน ล้านอัพอ่ะพี่น้องแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปบ่เชื่อยอดเบิ่งเลย นะคะ เขาเพิ่งเริ่มมาเปลี่ยนในประมาณเดือนเดือนเดือนกว่า เท่าที่เพิ่นสังเกตเบิ่งเออบัดนี้ บัดบ่มีบ่มีซะเลยเด้พี่น้องจากเคยได้หลักล้าน เออหลักแสนหลักแสนหลักแสนของมันน่ะเออ นะคะเดี๋ยวมันวนเวียนกลับมาก็สิก็สิมาขึ้นอีกปื้มขึ้นอีกคราวเดียว แล้วก็ไปอีกค่ะนั่นล่ะมันสิเป็นจังซี่นะคะพี่น้องค่ะบ่ต้องตกใจพี่น้องมันเป็นระบบแบบนี้นะคะเขาเปลี่ยนใหม่ค่ะเขาเซตใหม่นะคะเออนั่นล่ะสิไปแล้วพี่น้องเด้อประมาณนี้แหละเว้ยมันบ่รู้ว่าสิบอกจั่งใดอย่างมันอยากออกมาบอกสู่หมู่เจ้าฟังอ่ะ เป็นไม่มีหลักการบอกว่าเป็นนะเออนั่นล่ะ ไปก่อน <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ